19 ส่วน 72 คูณด้วย100นะแล้วใครที่มีพฤติกรรม ที่เรียนพิเศษไม่อะไรนะไม่ซีเรียส พฤติกรรมอีกพฤติกรรมหนึ่งที่เด็กกำลังนิยมกันจนโรงเรียนต้านไม่อยู่แล้วคือพฤติกรรมการเอามือถือไปในโรงเรียน ต้านไม่อยู่จริงๆครับจริงๆครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรอย่างยิ่งเพราะว่าทำให้เด็กไม่มีสมาธิเด็กจะชอบเอาเกมขึ้นมากดบางทีก็กดใต้โต๊ะ นะ จริงๆถ้าจับได้เนี่ยเขาริบครับบางเรียนเขาเข้มงวดมากถึงขั้นแบ็คลิสต์ไว้เลยว่าถ้าคุณเอามาอีกทีนึงเนี่ยโดนไล่ออก แต่โรงเรียนไหนเนี่ยกำลังอ่อนแอมีบางเรียนกำลังอ่อนแอตรงที่ว่าพอเด็กจับเด็กได้เนี่ยไม่ทำโทษ เด็กออกมาเป็นแผงเลยครับตอนนี้เนี่ยเละกันหมดแล้วครับการศึกษาไทยเด็กเอามือถือมาเล่นใต้โต๊ะคือปัญหาของโรงเรียน จะต้องรีบแก้เลยครับใครรักโรงเรียนตัวเองอย่ารักแต่ปาก ต้องรักที่การกระทำตอนที่รักยวนะน้องพี่เนี่ยตัดหัวเกรียนเลยน้องดูนะ คือด้วยความที่รักโรงเรียนมากแต่งตัวเรียบร้อยไม่เคยมีปัญหากับคุณครู นะนี่คือรักโรงเรียนด้วยใจไม่ใช่รักกับปาก พี่จะไม่ชอบเด็กที่รักโรงเรียนกับปากเวลาเพื่อนด่าโรงเรียนตัวเองไม่ชอบแต่ตัวเองทำให้เสียชื่อ เข้าใจยังนี่ฝากไว้ด้วยนะใครอยากเรียนหนังสือเก่งมือถือลด ไม่ได้บอกให้เลิกนะให้ลด ปัญหาเลย โอเคนะให้ลดนะไม่ได้บอกให้เลิก พี่ไม่มีสิทธิ์บอกน้องว่าเลิกอยู่แล้วแต่ว่า พี่บอกให้ลด ถ้าอยากเรียนเก่ง นะพร้อมครับน้องตรงนี้ใช้แม่4กลายเป็น25ใช้แม่4กลายเป็น18 25คูณ25เนี่ยคูณ20มันได้500ถ้า25คูณ19เนี่ย ก็เอา500ไปลบซะ25เหลือ475เอา475ไปหารด้วย18 18คูณ2ได้สาย6ลบกันนะครับเหลือ11ดึง5ลงมา18คูณอะไรครับใกล้เคียงที่สุด18คูณ6นะครับ ได้108ลบกันเหลือเศษ7 26เศษ7ส่วน18โอเคนะครับ ในหาดใหญ่ก็จะมีโรงเรียนที่ดานี่นะครับที่เข้มงวดมาก นะขอชื่นชมผ่าน วิดีโอเลยนะครับจะดังทั่วโลกเลยนะครับ นะโรงเรียนที่ดาเนี่ยโรงเรียนที่กฎระเบียบเข้มงวดมาก นะครับนี่ชื่นชมนะถึงแม้ว่าจะมีบ้างเด็กที่ฝ่าฝืนแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่น่ารักนะครับ เป็นโรงเรียนหญิงล้วนในหาดใหญ่ที่น่ารักที่สุด นะทำงานก็เรียบร้อย นะแต่ก็ยังต้องพัฒนาเรื่อยๆส่วนโรงเรียนอื่นตอนนี้ในหาดใหญ่ไม่เอ่ยถึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะว่าพี่เยอะกว่านี้นะครับ เอาต่อครับน้อง24 ส่วน 72รักโรงเรียนอย่ารักแต่ปากบางคนนี่รักแต่ปาก โอเคนะ24คูณ1 24คูณ3ได้72 100ส่วน3เนี่ยได้33เศษ1ส่วน3% ทำความเข้าใจน้อง ต่อไปนะครับสวนสัตว์นะครับ15ส่วน72คูณด้วย100ครับ ใช้แม่4ครับ4 1 4 4 8 3 2ครับ4คูณ25ครับ ของพี่นี้จะรวมกันได้100พอดีเลยเพราะพี่เล่นใช้จำนวนค่า25คูณ15 5 5 25ใส่5ทด2 5 2 10บวก2 12ครับ250ได้375แล้วก็หารด้วย18ครับ18คูณ2ได้36 37ลบ36เหลือเศษ1ครับเหลือเศษ15 20เศษ15ส่วน18ซึ่งเราสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนต่ำได้20เศษ5ส่วน6% พอเดียวกันนะ ต่อไปมุมคิดยังไง เอาจำนวนคนส่วนด้วย72คูณด้วย360ถ้าเราสังเกตจะพบว่าเขาจะชอบเอาทั้งหมด72คนไหมเราคิดเหตุผลเพราะว่า72มันตัดกับ360ได้72คูณ5ได้360 72คูณ5ได้360โอเคนะน้อง เตรียมตัวนะน้อง แล้วพยายามมองตัวเองเป็นหลักด้วย สงสัยเราต้องอบรมจริยธรรมกันก่อนละก่อนสอนคณิตศาสตร์ อีกเรื่องหนึ่งพอพูดอย่างนี้เรานึกได้เลย คือเด็กเนี่ยจะชอบมองตัวเองเป็นศูนย์กลางเกินไป บางทีนะไม่ดูเลย ว่าเราอะต้องปรับปรุงอะไรบ้างโทษแต่ใครครับโทษพ่อแม่ครับโทษครูครับโทษโรงเรียนครับนี่แหละครับเป็นปัญหาสังคมอีกประเภทหนึ่ง ถ้าใครรักตัวเองจริงนะ ปรับตัวเอง เข้าใจไหมเคยเจอไหมเฮ้ยนี่ไง สอนไม่รู้เรื่องเลย เอาถามตัวเองก่อนเราตั้งใจ ทำเต็มที่หรือยังเราทำการบ้านที่คุณครูสอนเต็มที่หรือยัง ไม่ได้พูดถึงในห้องนี้นะพูดถึงทั่วๆไป จริงไหมน้องน้องว่าจริงไหมเด็กสมัยนี้ว่าโทษไปนู่นโทษไปนี่โทษไปนั่น แล้วรวมหัวกันด้วยนะเด็กรวมหัวกันว่าครู นะครับว่าโรงเรียนนี่เป็นพฤติกรรมที่สังคมเรากำลังเผชิญซึ่งไม่อยากให้มันหนักกว่านี้ นะครับมันไม่อยากให้หนักกว่านี้นะครับโอเค ดีอ่ะสอนม.2 นี้ ดีอ่ะเราได้สอนเราไม่ได้สอนคณิตศาสตร์กันอย่างเดียวอ่ะเรายังได้สอนคุณธรรมยังได้สอนการดำรงชีวิตกันอีกเนาะม.2 นี้ทำให้พี่ ได้สอนคุณธรรมบ้าง น้องครับต่อ เห็นไหมเห็นไหมพร้อมเห็นไหมเห็นยัง เห็นยัง อ้าวตัดเร็วได้5น้องได้อะไรน้อง25องศา ต่อไปน้อง19ส่วน72คูณด้วย360น้อง ตัดทอนแล้ว ได้อะไรน้อง95องศาทำความเข้าใจน้อง ทำความเข้าใจต่อไปนะครับ24ส่วน72ตรงนี้360ตัดเลยน้องได้5กลายเป็น120องศาครับ ต่อไปครับน้อง15ส่วน72คูณด้วย360น้องครับ ตรงนี้ได้5 15คูณ5ได้75องศา เรียบร้อยครับน้อง โอเคนะครับแค่นี้น้องไปเขียนเป็นการบ้านนะ